สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนค่ะดิฉันแพรรี่ไพรวัลย์ค่ะมาช้าแต่ก็มานะคะวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะชุดสีสันอาจจะแบบฉูดฉาดบาดตานิดนึงนะคะไฮโซโบใหญ่กันเลยทีเดียวเพราะว่าวันนี้ดิฉันแบบมีธีมรำวงนิดนึงนะคะปาร์ตี้เล็กๆส่งท้ายปีด้วยความสุขความสดใสนะคะทุกคนค่ะตอนนี้เราได้ผ่านพ้นปีเก่ามาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็ได้ต้อนรับปีใหม่กันไปเมื่อไม่กี่นาทีนี้นะคะปีพุทธศักราช 2568 ค่ะขออนุญาตถือวิสาสะนะคะมาอวยพรแล้วก็มาส่งความปรารถนาดีให้กับทุกท่านค่ะทั้งที่เป็น FC เป็นแฟนคลับดิฉันแล้วก็ทั้งที่ไม่ได้เป็นนะคะทั้งคนที่คิดดีและคนที่คิดร้ายไม่เป็นไรค่ะคุณค่ะปีใหม่แล้วอะไรที่มัน คิดไม่ดีต่อกันนะคะที่เป็นเรื่องของอกุศลเป็นความบาดหมางความพยาบาทลืมมันไปบ้างก็ได้นะคะปีใหม่แล้วขอให้สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะดิฉันขอเจริญเมตตาจิตไปถึงทุกท่านนะคะอันนี้พูดแบบพระเก่าขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความสวัสดีนะคะคิดอะไรที่เป็นเรื่องที่ประกอบไปด้วยธรรมนะคะคุณขาก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จตามที่ทุกท่านคิดและหวังนะคะปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความเข้มแข็งมีสติปัญญาที่มากขึ้นนะคะสามารถประคับประคองชีวิตให้ผ่านพ้น ไปในปีใหม่นี้ได้อย่างราบรื่นนะคะอย่างที่ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาหรือถ้ามันจะมีอุปสรรคมีความทุกข์มีปัญหาใดๆขอให้ทำรักษาทำคุ้มครองทุกท่านนะคะจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ค่ะจิตตังทันตังสุขาวหังนะคะแล้วก็ดิฉันจะคิดว่าทุกคนจะมีจิตใจที่เข้มแข็งและได้ฝึกมาอย่างดีแล้วพร้อมที่จะต้อนรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเข้ามา สู่ชีวิตเราในปีใหม่นี้นะคะรับส่วนที่เป็นสิ่งดีงามแล้วก็อย่าลืมรับส่วนที่มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจด้วยนะคะจิตที่เข้มแข็งจะทำให้เราสามารถผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีค่ะพระพุทธเจ้าบอกว่าเราอยู่ในโลกนะคะหลีกหนีโลกธรรมไปไม่พ้นค่ะมีสุขก็ต้องมีทุกข์นะคะมีนินทามีสรรเสริญมียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภนะคะไม่ใช่มีลาภแล้วมีน้ำตกไม่ใช่นะคะอย่าเล่นมุกนะคะปีใหม่ขออนุญาตจริงจังนิดนึงให้ทุกคนมีแต่ความสุขมีแต่ความแฮปปี้นะคะอ่ะขอให้มีจิตจดจ่ออยู่กับปัจจุบันนะคะอะไรที่เป็นความผิดพลาดอะไรที่เป็นเรื่องที่ไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจ เราอาจจะเคยทำด้วยตัวเองหรือมีคนอื่นมาทำให้เราถ้ามันไม่หนักหนาสาหัสนะคะทิ้งมันไว้กับปีเก่านู่นเลยค่ะให้มันเป็นเรื่องของอดีตนะคะอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีเก็บเอามันมาเป็นของขวัญให้กับเรานะคะอะไรที่มันเป็นสิ่งไม่ดีให้มันเป็นบทเรียนสอนใจเราชีวิตมันต้องมีทั้งสองอย่างนะคะมีทั้งบทเรียนแล้วก็มีทั้งของขวัญนะคะเรื่องที่เป็นอดีตช่างมันเรื่องที่จะไปเพ้อฝันอนาคตไม่ต้องไปคาดหวังมันค่ะอนาคตเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้นะคะชีวิตของคนที่มีความสุขที่สุดคือชีวิตของคนที่โฟกัสอยู่กับปัจจุบันนะคะ คนเราจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุข ดิฉันเคยพูดไปแล้วนะคะ เราต้องมีที่พึ่งให้กับตัวเอง และที่พึ่งที่สำคัญมีอยู่สองด้านนะคะ ที่พึ่งด้านหนึ่งเป็นที่พึ่งภายนอกค่ะ ขยันหมั่นหาทรัพย์นะคะทำมาหากินสุจริต อย่าเอาเปรียบ อย่าคดโกง อย่าอยากรวยทางลัดไม่มีอยู่จริงนะคะ ทางลัดเดียวที่จะทำให้เรารวยนั่นคือคุกนะคะ ทางลัดเดียวที่ทำให้เรารวยปลายทางคือคุกนะคะ อย่าอยากรวยทางลัดทำมาหากินสุจริต รู้จักเก็บออมนะคะ มีปัจจัย4ชีวิตอยู่ได้ อันนี้เรียกว่าความมั่นคงภายนอกนะคะ หาทรัพย์ เก็บออมใช้จ่ายอย่างมัธยัสถ์นะคะ ถือว่าเรามีที่พึ่งมีหลักประกันที่เป็นความมั่นคงภายนอก อีกอันนึงที่สำคัญนะคะ ความมั่นคงทางจิตใจค่ะคุณขา อย่าลืมฝึกจิต อย่าลืมฝึกจิต ฝึกใจนะคะ สร้างที่พึ่งทางใจนะคะ เรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกธรรมนะคะ มีจิตใจที่มั่นคงหนักแน่นนะคะ มีสติปัญญาไม่ว่าความทุกข์ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้น ค่อยๆใช้สติปัญญาพิจารณาไต่ตองและแก้ไขมันนะคะ ถ้าเรามีธรรมะมีเกาะเป็นที่พึ่งภายใน มีทรัพย์มีโภคะภายนอก เราถือว่าเรามีที่พึ่งทั้งสองอย่างทั้งภายนอกและภายใน เราจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีหลักที่มั่นคงนะคะ ไม่ว่าเราจะเจอกับ พายุที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคนะคะ สายฝนที่กระหน่ำใส่เรานะคะ หรือลมหนาวที่เราไม่ต้องการนะคะ ลมหนาวที่เราไม่ต้องการก็คืออะไรคะ ลมปากชาวบ้าน ไม่ว่าอะไรจะผ่านเข้ามาในชีวิตเรา เราจะมีเกราะภูมิกัน มีภูมิต้านทานนะคะ ฉะนั้นอย่าลืมสร้างที่พึ่งที่มั่นคงให้กับตัวเอง ทั้งภายนอกและภายในนะคะ เราจะได้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในปีใหม่นี้นะคะ อยู่กับปัจจุบันดีที่สุดค่ะ อตีตังนานวาขมยะ นปฏิกังเขอนาคตัง ยถาตีตัมปหีนันตัง อปตัญจะอนาคตังนะคะ สิ่งใดล่วงแล้วสิ่งนั้นก็ผ่านไป สิ่งใดที่ยังไม่มาถึง สิ่งนั้นทำไม่ได้ค่ะ แต่สิ่งที่ทำได้แน่นอนคือปัจจุบันเดี๋ยวนี้อยู่กับปัจจุบันเยอะๆนะคะ ปล่อยวางนะคะ เหมือนกับดิฉันนะคะ ไม่ว่าจะเจอกับอะไร ก็ยังสวยจึ้งได้ทุกวัน เพราะดิฉันโฟกัสแค่ปัจจุบันนะคะ ชีวิตเราจะได้มีความสุขนะคะ ผ่านมาเท่าไหร่รู้ เหลือเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ พี่ปองชอบพูดเวลาเทศพูดบ่อยมากนะคะ ผ่านมาเท่าไหร่รู้ เหลือเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ เราจะมีปีใหม่ได้อีกสักกี่ปีเราไม่รู้นะคะ ฉะนั้นใช้เวลา ทุกวันให้คุ้มค่าให้มีความสุขนะคะเรียนรู้ที่จะเก็บเกี่ยวเอาสิ่งต่างๆนะคะ เราอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คนอื่นหยิบยื่นให้เราได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครหยิบยื่นให้เราได้นั่นคือประสบการณ์ที่เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเราเอง ต้นไม้จะเติบโตได้มันต้องผ่านแดดผ่านฝน ผ่านลมผ่านร้อนผ่านหนาวนะคะ มันถึงเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ได้อย่างสวยงาม ชีวิตคนก็เหมือนกันจะเติบโตได้ต้องผ่านทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ไม่ดีนะคะ ฉะนั้น เข้มแข็งมีสติ และเราจะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะ อันนี้เอามาฝากไว้เลยค่ะคุณขาในฐานะของกัลยาณมิตรก็ได้นะคะ มองดิฉันเป็นกัลยาณมิตรก็ได้นะคะ เราโชคดีแค่ไหนแล้วที่เราสามารถประคับประคองชีวิตเรา จนสามารถอยู่ผ่านพ้นมาได้อีกหนึ่งปี ขอบคุณทุกคนแล้ว อย่าลืมขอบคุณตัวเองบ้างนะคะ ขอบคุณตัวเองบ้าง ดีแค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วนะคะใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองให้เยอะๆ รักตัวเองให้มากๆนะคะ ดิฉันอาจไม่สามารถเป็นแบบอย่างหรือเป็นอะไรให้ใครได้ แต่ดิฉันมีสิ่งหนึ่งที่ดิฉันคิดอยู่เสมอคือ ไม่มีวันไหนเลยที่ดิฉันไม่เคยรักตัวเองนะคะ ต่อให้ดิฉันจะรักคนอื่นมากแค่ไหน แต่ที่สุดท้ายแล้ว ดิฉันไม่เคยลืมที่จะรักตัวเองนะคะอย่าเอาชีวิตไปฝากไว้ที่ใครนะคะ รักใครได้ ชื่นชอบใครได้ คาดหวังกับใครได้บางเรื่องบางอย่าง แต่อย่าเอาชีวิตเราไปฝากไว้ที่ใครนะคะ จงเป็นที่พึ่งของตัวเองนะคะ เอาชีวิตฝากให้มั่นไว้กับที่ตัวเองนะคะ เติมตัวเองให้เต็มก่อนแล้วจึงค่อยแบ่งปันนะคะ ความสุขที่ตัวเองมีให้กับคนอื่น อย่าแสวงหาความสุขจากคนอื่น โดยที่เราไม่เติมให้กับตัวเอง ไม่ได้นะคะ เพราะว่าวันหนึ่งคนที่เราคิดจะฝากความหวังไว้ให้ อยากให้เขาเป็นที่พึ่ง แล้วเขาไม่สามารถอยู่เป็นที่คาดหวังหรือเป็นที่พึ่งให้เราได้ เราจะทุกข์เยอะนะคะอวยพรปีใหม่ยังไงให้เหมือนกับสอนตัวเอง แต่นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ มี feel ความเป็นพระมหาไพวันอยู่ลึกๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ อยากมีเงินมีทองก็ เก็บออมหานะคะ อยากมีที่พึ่งทางจิตใจก็อย่าลืม อบรมบ่มเพาะอุปนิสัยภายในใจตัวเองให้เยอะๆนะคะ อาจารย์พุทธทาสพูดคำหนึ่งดิฉันชอบมากเลยว่าทำดีดีแล้วเป็นพร อย่าลืมทำตัวเองให้เป็นพรสำหรับตัวเองด้วยนะคะ ไม่มีพรอะไรยิ่งใหญ่เท่ากับการที่เราทำตัวเราให้เป็นพรเพื่อตัวเองนะคะ โตแล้วอยากเป็นอะไร อยากทำอะไร อยากได้อะไร ทำมันให้ตัวเองค่ะ นะคะ คนที่ประสิทธิ์พรให้เราได้ดีที่สุดคือตัวเราเอง นะคะ อันนี้คือหลักความจริง ไม่มีเทพเทวดาหรือไม่มีใครดลบันดาลสิ่งที่เราอยากได้ให้เราได้ยกเว้นว่าเราจะใช้ความเพียรโดยตัวของเราสร้างมันขึ้นมาด้วยสองมือของเราเองนะคะ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกคนพบแต่ความสุขความเจริญนะคะ ภวัตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต สวัสดีปีใหม่ค่ะ